พี่น้อง
เขาสิได้ขาดทุนหรือเขาสิได้กำไร
หลังจากแกะว่าสิไปส่งไอ้ด็อกเตอร์พี่น้องเบิ่งยายษรเฮ็ดอีหยังไว้นี่งามบ่เลย ฮะ <laughs>
ผู้ใด ผู้ใดทักมา
ยายษรนี่แหละ เฮ็ดไว้นี่นี่นี่ว่าสิไปส่งให้ด็อกเตอร์นี่
เออสิส่งไปให้ลูกเบิ่ง
บอกยายหลาย บอกให้ยายหลายทายโอ้ยเฮ็ดแบบนี้มันบ่เฮ็ด แต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้แกะเลยนี่นี่
ไผ อันนี้นะ
อ๋อตัวนี้ของยายษรเฮ็ดเด้
เต้าเต้าดังไพ่หรือบ่เต้า
อย่าง
ย่างอีหยังอีก
ปูปูกับบัดนี้แมงวันนี่
โอ้เขาดังเลย
เขาสิเขียน
กับ
สรุปราคา
พวกฝูง
อืมเขาสิเอาราคาก่อนล่ะเขาว่าได้ยังเขาคิดลง
บัดนี้ บินต่ำมันแฮงแต่ว่ามากันได้เฮ้ย
เออมันบ่มากันติ
มันบ่มากันนะมันก็มาเรื่อยๆได้
อืม
ราคา
อืม
มึงติละหากิโลแกะบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องยังเต็มอยู่โอ้ โอ้ย บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วอันตัวนี้ก็น้ำมันมันเด้อนี่เห็นบ่งามเนาะตัวนี้เสียใจกินยายมุกบ่
เออนี่น้ำมันเอานี่น้ำมัน ตัวนี้ก็สิเอาไป
เอาไปคั่ว
ผัดข้าวผัดปู
บ่
ข้าวผัดปูแน่ อากาศสิเอา
ใส่แกงดิ
แกงกะอาจจะเหนือมันกับมันแล้วนะ
ผู้ใดจะไปทอด
นั่นปูนั่น
ฮะ มีปูทอดเอา
โอ้ผุนปูทอด
ตัวนี้สี่สิบโตสี่สิบโต
ทอดเด้ ทอด
ไหนยืนมานี่เบิ่ง
อืม
ทอด
ยายยืนมานี่เบิ่งตัวสิทอด
ทอดคือมันมีมันใส่ยังไง
นี่ตัวนี้สิทอดนี่
ใส่อันนี้ ใส่แป้ง
ปรุงรสนะ แป้ง
แป้งโกกี
ตัวนี้สิโชว์
สิใส่หยังเขาก็ใส่รสดีตัวเอารสดีบ่
เขาเรียก เขาเรียกว่าแป้งทอดกรอบใช่ไหม
เออเพราะว่าเขาจะลงรสดีเขาบ่ตอนใส่แต่แป้ง
แป้งทอดกรอบ
เออ ใส่แต่แป้งทอดแป้งกรอบเออมันจะใส่รสดีเออแป้งกรอบก็
แค่นี้
สิใส่หยังแน่
ใส่
เพราะแป้งกรอบมันปรุงแล้วใช่ไหมล่ะ
เครื่องปรุงมันน่ะ
อืม จักแล้วมันสิจักเปอร์เซ็นต์เฮากับผ้าได้คลุกแป้งเฮาสิไปหูจังไดเนาะ มันก็สิจักกำมันก็สิ
ปูปูจับตัวนะ
โอ้สี่สิบโต
สี่สิบ
มันก็สิจักกำมันสิใส่บ่
นี่นะสี่สิบโตบ่นี่
เออ
หลายอยู่ดอกนี่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆอยู่ตัวใดมันงาม
มันก็หลายอยู่ ให้สิเพิ่มไปหยัง
ปรุงปรุงรสยังอีกบ่
ฮะ
ปรุงรสอีกไหม
ปรุงรสใส่เครื่องปรุงรสนั่นแหละ
แล้วกันเจ๊แจ้งเลย เครื่องปรุงรส
เพราะว่าเฮาก็เป็นเครื่องปรุงรสมาหันมันก็เฮาเข้าลงไปมันก็สิใส่
ใส่เครื่องปรุงนั่นเด้มีน้ำมันมีหยังกระทอด
เออก็มีน้ำมัน
อืม
เอาก็ใส่รสดีก็ว่าไปที่เนาะ
รสดี
ใส่อยู่บ่ว่าเพิ่นบ่ให้ใส่
บ่ต้องลงเขียนลงดอกรสดีเฮาใส่เครื่องอันปรุงนั่น
ก็
เรียกว่าเครื่องปรุงรส
ล่ะ เออ
ปรุงรส
เออเออ
อี
ย่างย่างเก็ดมาท่านหอดแล้วชั่วโมงครึ่งแล้ว
อันนี้ต้มไม้อีก <laughs> แล้วนั่นหมู่บ้านนะไปไว้ซื้อๆ
น้ำมันพืช อ่า
เออน้ำมันพืช
แค่นี้เนาะ
อืม
นะ
จะสิกลัวปู้หรือว่าปู้ลูกให้กันค่าตีล่ะ
เออ
เมนูอย่างต่อ
จะคั่วปู
เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งเขาขัวกระปูก่อนบัดนี้ นี่เขาแก้หอมกระเทียมไว้ถ้าขัวใส่ป่นกระปูนี่พี่น้องนี่
แว่ละแว่ เขามาสั่นเนาะ ละแว่กระด้าง ละแว่กระดาม
บ่อนหน่วยใหญ่
นี่เขาขัวกระปูแล้วพี่น้องหายใส่ใบมะกรูดบ่ต้นไหน
บ่ถ้าได้ใส่ตอนมัน
อ๋อตอนนี้ขัวก่อน
ป้องพุ่นแล้วเนาะเออ ฮะ เออ
อ่ะเบิ่งคนสิ
อันสิทอด
นี่นี่นี่ขัวกระปูนี่พี่น้อง <laughs> อืม
ตอนนี้เอง แล้วก็เหลือแต่
เห็นบอกปูสุกแล้ว
หลายผู้เด้อ
โอ้มันออกน้ำเสื้อใส่น้ำอยู่นะนี่ อือผู้เฮ็ดอยู่ทั้งผู้ก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดอยู่ทั้งพี่ก็เฮ็ด หั่นกระเทียมใส่ปู มาซอยใส่บะหมี่โหลดนะในอันนี้กระมังในพระถาดในอันนี้นี่เลยเนี่ยแหม่ มันสิได้หอมหุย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 
หอมจะเหลียวเลยนะ
น้ำมันมันออกเบิดแล้วนี่เฮ็ดแบบนี้ เธอใส่น้ำนี่แหละ
เอาเงี้ยกินนะ
หึ ตะกินแท้หอมหุยหุยเลย โอ้เสียดายน้ำมันปูเด้อมันน้ำยังมาต้มนี่ นี่แล้วเบิ่งว่า อ่ะมันอบอยู่นี่เลยบ่ อ่ะมันแห้งไปเลยบ่ยาย
เออ
เอาตะหลิวเบิ่งยายสอนสิคน ฮะ เออเออเออหูแล้วค่ะนะ นี่นี่เลือกเอามันบอกจังไดแต่ตัวใหญ่นี่
กำออกมาเลยเหรอเนาะ
เอามันคือได้แต่ตัวใหญ่ค่ะนะ
เอ้า ข่อยคนมือแม่นเนาะ
บอก อืมเป็นตากินเนาะ ยายสอนเดี๋ยวไปซีมตัวหนึ่งเด้อแนมไว้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเขาสิดาเด้อนี่จะเอาหลานนำเขาว่า ว่าไปตักถึงให้อย่างตักน้ำใสมันบอก
โอ้บ่ ตักน้ำ ก็สิตักออกนี่แหละ เอาเอาโอ้แมงไว้นั่นเลย
น้ำใสมันมันอบไปนี่แหละไฟมันเต็มอยู่
เอาปิดสิปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่สิเอาตัวนี้ออกให้ยายสอนก่อนนี่เออเออตัวใหญ่น่ะยายสอนสิเอาไปกิน
นี่บอก ว่าให้ได้ใส่เกลือนะ
ย่างได้หรือเปล่ายาย
เออเป็นอย่างเออได้แล้วกระย่างได้ซุมืออยู่ได้ล่ะ
เอาเอา เอา
โหเดี๋ยวป้องใส่เคียงไว้ แค่นี้ได้จ้าเด้อหักสกูทุกคนสมองสบอนได้จ้าเด้อแค่นี้นะเพราะว่ายายสอนสิไปเอาหลานเขาสิไปคลองโขม